สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ ที่รอฟังไฮไลท์เรื่อง Chasing the Moon อยู่ค่ะ เรามาต่อไฮไลท์ที่ 15 กันเลยนะคะสำหรับไฮไลท์ที่ 14 นะคะ ตอนจบนั้นนะคะ ชิงอี้ปรากฏตัวขึ้นมาเพื่อนๆคงไม่ลืมชิงอี้นะคะศิษย์เพียงแค่คนเดียวที่หลงเหลือมีชีวิตอยู่ของต้าเจอซานต่อมาจากเรื่องของเซินอินนะคะ ชิงอี้นะคะเมื่อจับสัญญาณปีศาจได้ว่ามาก่อเรื่องที่บนโลกมนุษย์ก็จึงรีบลงมาค่ะแล้วก็มาพบเพียงแค่ไปซัวนะคะที่สลบอยู่โดยการทำให้สลบโดยฟ่านเย่นะคะฟ่านเย่นั้นก็คือท่านสัจเทพเทียนฉี่นั่นแหละเป็นส่วนของจิตสำนึกของท่านนะคะลงมาที่โลกมนุษย์ค่ะทีนี้ตอนนี้ท่านมีคู่หูแล้วนะคะก็คือมีมังกรอ้วนจือหานลงมาด้วยนะคะเพราะว่าขึ้นไปหาซางกู่แล้วซางกู่ค่ะก็ไม่พูดไม่จานะคะโบกมือทีเดียว ตกลงมาที่โลกมนุษย์เลยสำหรับจือหานนะคะแต่ว่าลักษณะของเขาตอนนี้ยังเหมือนกับหมูมังกรนะคะหมูมังกรที่บินได้ค่ะเอาละค่ะทีนี้พวกเขานะคะก็ไปไกลแล้วล่ะก่อนที่ชิงอี้นั้นจะ landing ลงมาค่ะชิงอี้นั้นนะคะก็มองไปที่ร่างของไปซัวแล้วก็ชงเจ้านะคะก็สังเกตว่าอุ๊ยเสื้อผ้าของชงเจ้าแล้วก็หน้าตาของไปซัวเนี่ยก็คือน่าจะเป็นลูกของคนรวยในเมืองนะคะเขาก็มีความคิดในใจว่าก็ต้องพาไปส่งบ้านของพวกเขานั่นแหละจากนั้นนิยายก็หยุดไว้ที่ตรงนี้นะคะแล้วก็มาพูดถึงว่าตอนนี้แสงแดดมันก็ส่งสาดส่องลงมาบนใบหน้าของไปซัวค่ะที่ยังคงนอนขมวดคิ้วอยู่บนเตียงนะคะเพราะว่าตัวเองนั้นกำลังฝันค่ะว่ามีปีศาจตัวแดงเอาอาวุธที่แหลมคมลักษณะคล้ายกับกรวยแหลมนะคะแทงเข้าไปที่หน้าอกของนางแล้วก็เอาเลือดออกมาใหญ่เลยแล้วก็นางก็ตะโกนค่ะไม่ไม่อย่าฆ่าค่ะนะอย่าฆ่าค่ะไปซัวก็กรีดร้องนะคะจากนั้นก็แบบลุกขึ้นมาพรวดเลยค่ะจากนั้นค่ะตาของนางที่เพิ่งจะลืมขึ้นมามันก็พล่ามัวนะคะจากนั้นก็ได้กลิ่นของกำยานนะคะกลิ่นหอมของกำยานที่คุ้นเคยเอ๊ะทำไมรู้สึกคุ้นเคยกับกลิ่นนี้นี่มันคฤหาสน์ที่นางอาศัยอยู่มากว่า10 กว่าปีนี้นาในห้องนะคะจัดตกแต่งด้วยสีแดงค่ะเอ๊ะนี่มันงานมงคลไปซัวมองไปรอบๆค่ะทุกอย่างนะคะล้วนตกแต่งอย่างงดงามเลยมีเพียงแค่คู่บ่าวสาวเท่านั้นล่ะค่ะที่ไม่อยู่นะคะแล้วตัวเองนะคะก็คือ จริงๆแล้วเป็นเจ้าสาวเนาะก็แต่งเสื้อผ้าธรรมดาชุดปกติชุดนอนนะคะเอ๊ะทำไมคะถึงกลับมาบ้านได้ล่ะไปซัวค่ะนางก็ถูหน้าผากของนางไปมาอย่างงงๆช่วยไม่ได้ข้าถูกทำให้สลบไปข้าจำได้เอ๊ะแล้วเจ้าลาอูเต๋ออูยงโจรผู้น่าเศร้าชงเจ้าผู้หมดสติและสายตาเย็นชาของผู้ชายประหลาดประหลาดที่ดวงตานั้นมีเจตนาฆ่าตลอดเวลา อะอาเจ้า ไปสัวก็ตั้งสตินะคะ แล้วใบหน้าของนางก็ซีดเซียวค่ะ จากนั้นก็กระโดดลงเตียงนะคะ แล้วก็ตั้งท่าว่าจะวิ่ง แต่ว่าขาของนางนั้นไม่มีแรงค่ะเพื่อนๆ เขาอ่อนจนเกือบจะล้มลงนะคะ จากนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น คุณหนูก็เป็นเถาฮวานั่นเองค่ะ คนรับใช้คนสนิทนะคะ นางเพิ่งเดินเข้าห้องมา ก็เห็นว่าไปซัวนั้นตื่นแล้ว แล้วก็กำลังจะล้มลงค่ะ ก็ตกใจแล้วก็รีบวิ่งกระโจนเข้ามา ช่วยประคองไปซัวเอาไว้นะคะ พร้อมกับตะโกนว่าพวกเจ้าที่อยู่ข้างนอก รีบไปบอกฮูหยินเร็วเข้าว่าคุณหนูนั้นฟื้นแล้ว ไปซัวนะคะ ก็ถามเถาฮวาว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นข้าควรจะอยู่ที่เว่ยเฉิง เป็นไปได้อย่างไรที่ข้านั้นกลับมาที่บ้านแล้ว หัวของไปซัวนะคะกำลังจะระเบิดแล้วค่ะนางพยายามคิดนะคะ นางอุตส่าห์หนีออกจากบ้านไปด้วยความหวัง ที่จะได้เป็นเซียน แต่ยังไม่ทันได้พบเซียนเลยก็เกือบจะตายซะแล้ว และทันทีที่นางลืมตาขึ้นมา นางก็กลับมาที่เดิม มายังจุดเริ่มต้นก็คือที่บ้านของนาง เถาฮวาตอบไปซัวอย่างละล่ำละลักว่า คุณหนูเล็ก ท่านน่ะ ท่านไปซัวก็ตัดบทแล้วก็แทรกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ้าไม่ต้องบอกข้าเดี๋ยวข้าถามกับท่านพ่อเองข้านะไปเจอผีมาเจ้ารู้ไหมเจอผีมาจริงๆไปซัวก็ผละออกมาจากเถาฮวาแล้วก็กำลังจะเดินออกไปนะคะ แต่ว่าเถาฮวาก็เข้ามาขวางไว้เต็มที่คุณหนูคุณหนูลอง คุณหนูเล็กก็คือคนเดียวกันนะคะคุณหนูเล็กไปไหนไม่ได้นะเจ้าคะข้าทนไม่ได้ที่จะเห็นคุณหนูนั้น คุณหนูนั้นออกไปอีก ไปซัวก็มองเถาฮวาอย่างเข้าใจทันทีค่ะ แล้วก็เอ่ยว่าอะได้ งั้นเจ้าบอกมาว่าข้านั้นกลับมาที่บ้านได้อย่างไร แล้วอาเจ้าล่ะอาเจ้าปลอดภัยหรือไม่ เถาฮวาก็จึงเล่าว่าท่านและนายน้อยชงนั้นถูกลาพากลับมา ไปซัวก็ผงะลาเหรอไม่ใช่มนุษย์เหรอ เถาฮวาส่ายศีรษะ เป็นลาเจ้าค่ะ เช้าวันนั้นเมื่อประตูเมืองหลวงเปิด ท่านแล้วก็นายน้อยชงเนี่ยถูกส่งกลับมายังเมืองหลวงโดยลา ท่ามกลางหมอกที่หนามากๆ และลาตัวนั้นก็ตรงมาที่หน้าคฤหาสน์ของเรา ท่านนายพลใหญ่ประกาศเอาไว้ว่า นับต่อแต่เนี้ยคุณหนูจะไม่ได้รับอนุญาต ให้ก้าวออกจากประตูคฤหาสน์เจ้าค่ะ เสียงของเถาฮวาลดต่ำลงเรื่อยๆ ไปซัวกุมขมับแล้วถามว่า แล้วตอนเนี้ยเจ้าราตัวนั้นอยู่ที่ไหน เถาฮวารายงานต่อ ไปซัวว่าท่านนายพลนั้นให้รางวัลลาตัวนั้น ที่ช่วยพาคุณหนูกลับมาอย่างปลอดภัย โดยเลี้ยงมันไว้ในกระท่อมในสวนหลังบ้านเจ้าค่ะ ไปซัวก็คิดว่าเจ้าลาเนี่ยค่อนข้างฉลาดนะ ใช่ จู่ๆนางก็รู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่ผิดปกติ ท่านพ่อประกาศว่าข้าไม่ได้รับอนุญาตให้ออกนอกบ้านใช่ไหม เอ๊ะ แล้วทำไมท่านไม่ให้ข้าไปคุกเข่าที่โถงบรรพบุรุษเหรอ ท่านพ่อไม่ให้ข้าไปรับแซ่หรอกเหรอเถาฮวาส่ายหัวแล้วบอกว่าไม่เจ้าค่ะ ไปสัวก็ยังคงพูดต่อข้านั้นสร้างปัญหาใหญ่ขนาดนี้ทำไมล่ะทำไมท่านพ่อไม่ลงโทษข้าล่ะทันใดนั้นค่ะฮูหยินท่านนายพลใหญ่นะคะก็เข้ามาในห้องไปสัวอาซัวอาซัวลูกแม่นางน้ำตาไหลค่ะพร้อมกับดึงตัวของไปซัวนั้นเข้ามากอดไปซัวตบหลังมารดาเบาๆเป็นการปลอบประโลมท่านแม่อาซัวของท่านแม่ไม่กลัวอะไรข้าสบายดีแม่ก็พังงะออกจากอ้อมกอดแล้วก็เอ่ยว่าดีอะไรล่ะเจ้าแม่เป็นห่วงแทบตายนางไปผู้เป็นแม่น้ำตาไหลพรากไปซัวชำเลืองมองไปที่เถาฮวานิดนึงแล้วก็หันกลับมามองแม่จากนั้นก็กระโดดขึ้นขึ้นลงลงให้แม่ดูบอกว่าเห็นไหมท่านแม่ข้าแข็งแรงดีมากๆข้านะฆ่าวัวฆ่าควายได้เลยท่านแม่เห็นนะคะก็ได้แต่ส่ายหัวแล้วก็บอกว่านี่เจ้านี่จากนั้นท่านแม่ก็เดินเข้ามาหาปายซัวแล้วก็เอามือค่ะเข้ามาแตะที่หน้าผากนะคะของลูกสาวลูกแม่เมื่อไหร่ลูกจะมีสติสัมปชัญญะปายสัวได้ยินก็น่าสลดลงนะคะเพราะว่าแม่คิดว่านางบ้าค่ะท่านแม่ข้าขอโทษนะข้าสร้างปัญหาอีกแล้วข้าละอายใจต่อท่านแม่แล้วก็ท่านพ่อมากๆเลยรวมทั้งอาซีด้วยตาของไปสัวก็เริ่มแดงค่ะฮูหยินปายหรือว่าท่านแม่นะคะก็ดึงลูกสาวมากอดแล้วก็บอกลูกว่าเจ้าปลอดภัยก็ดีมากแล้วหากเจ้าไม่อยากแต่งงานก็ไม่ต้องแต่งนะไปสัวได้ยินก็ประหลาดใจมากถามย้ำท่านแม่ว่าไม่ต้องแต่งงานได้ใช่ไหมเจ้าคะข้ามุ่งมั่นที่จะเป็นเซียนข้านั้นไม่มีแผนแต่งงานหรอกเจ้าค่ะเนี่ย ท่านพ่อเห็นด้วยกับข้าแล้วด้วยหรือเปล่าเจ้าคะแต่ท่านแม่เห็นด้วยกับข้าแล้วใช่ไหมแม่ของไปสัวนะคะก็ค่อยๆคลายอ้อมกอดลูกสาวลงแล้วก็พยักหน้าอย่างเหม่อลอยเจ้านั้นเป็นคนดื้อรั้นขนาดนี้เจ้าจะไปเป็นลูกสะใภ้ของท่านมหาเสนาบดีได้อย่างไรเรื่องนี้ท่านพ่อของเจ้าออกหน้าเองท่านเฉิงเซียงเนี่ยก็เห็นด้วยแล้วไปสัวได้ยินก็โล่งอกถอนหายใจแบบยาวมากนะคะแบบโล่งอกค่ะโอ้ยข้าขอบคุณท่านแม่มากๆท่านแม่ใจดีที่สุดเลยหลังจากนั้นค่ะฮูหยินป่ายนะคะหรือว่าท่านแม่เนี่ยก็รอจนป่ายสัวนั้นกลับขึ้นเตียงไปนอนหลับอีกครั้งนางก็จึงออกไปจากห้องของป่ายสัวค่ะด้านนอกห้องของไปสัวนั้นนะคะท่านนายพลใหญ่ไปผู้เป็นพ่อนั้นรออยู่แล้วค่ะแต่ว่าไม่เข้าไปนะคะรออยู่เป็นเวลานานเลยในช่วง 2-3 วันนี้นะคะผมของเขานั้นงอกเป็นสีเทาๆเยอะมากดูมีอายุเพิ่มขึ้นมาหลายปีภายในเวลาแค่3วันท่านนายพลมองหน้าฮูหยินที่เดินมาพร้อมถอนหายใจอย่างหนักท่านจอมพลป่ายไม่พูดอะไรออกมาได้แต่ยื่นมือไปให้ฮูหยินของเขาจับแล้วก็ค่อยๆประคองนางเดินกลับไปที่พักของตน ในช่วงมืดค่ะไปส่วนนั้นก็ยังไม่ตื่นนะคะ นอนยาวเลยเถาฮวาผู้รับใช้คนสนิทก็จึงจุดโคมไฟแล้วก็นำเข้ามาไว้ในห้องของไปซัวให้นะคะเถาฮวานั้นเดินมาที่เตียงแล้วก็เข้ามานะคะ จัดผ้าห่มให้กับไปซัวทันใดนั้นก็ตกใจเพราะว่าอยู่ๆนะคะไปซัวเนี่ยก็ลืมตาแล้วก็จับมือของเถาฮวาเอาไว้เถาฮวานั้นตกใจมากค่ะ เกือบตะโกนนะคะ แต่ดีที่ว่าไปซัวนั้นรีบทำปากชูชูชูเอาไว้นะคะ บอกว่าให้เงียบๆลดเสียงลงอย่าร้องนะเถาฮวานี่เกิดอะไรขึ้นในคฤหาสน์เถาฮวาก็เริ่มตัวสั่นเลยค่ะ แล้วก็หลบสายตาของไปซัวคุณหนูคุณหนูกำลังพูดถึงเรื่องอะไรเจ้าคะไปซัวก็เอ่ยขึ้นมาว่าเถาฮวา เจ้าโตมาด้วยกันกับข้าเจ้าก็รู้ว่าข้านั้นไม่ใช่คนโง่ การแต่งงานของข้านั้นถูกประทานมาโดยท่านฝ่าบาทโดยจักรพรรดิท่านพ่อจะพูดว่าเลิกแต่งงานแล้วเลิกแต่งงานได้เลยเหรอ ท่านพ่อกับอาซีนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ใช่หรือเปล่า มีบางอย่างเกิดขึ้นใช่ไหมเถาฮวาค่อยๆเอ่ยว่า ไม่ใช่นายท่านกับคุณหนูใหญ่ค่ะ แต่เกี่ยวกับนายน้อยชง น้ำเสียงของเถาฮวามีความตื่นตระหนก จากนั้นก็คุกเข่าลงแล้วก็ปิดปากเงียบไปซัวของพวกเราก็รีบถามต่อทันทีทำไมอาเจ้า เกิดอะไรขึ้นกับอาเจ้า ไปซัวลงมาจากเตียงแล้วก็เข้ามาบีบไหล่เถาฮวา เถาฮวามองเข้าไปในดวงตาที่กังวลมากๆของไปซัว ในที่สุดนางก็ยอมเอ่ยปากออกมาว่า คุณหนูรอง มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับครอบครัวของนายน้อยชงเจ้าค่ะ หลังจากที่คุณหนูและนายน้อยชงนั้นหายไปได้2 วัน ฝ่าบาทนั้นก็ทรงส่งทหารมาค้นบ้าน แล้วก็ยึดทรัพย์ของเฉิงเซียงเจ้าค่ะ ไปสัวอ้าปากค้างด้วยความไม่เชื่อ เป็นไปได้ยังไง ท่านลุงชงนั้นซื่อสัตย์และรอบคอบเสมอ ทำไมฝ่าบาทจึงทำเช่นนั้นเถาฮวาก็ตอบว่า เพราะว่าท่านเฉิงเซียงนั้นมีกองกำลังทหารส่วนตัวเจ้าค่ะ ฝ่าบาทได้ตัดสินประหารชีวิตคนตระกูลชงทั้งตระกูลพรุ่งนี้เจ้าค่ะ ไปสัวได้ยินก็แทบหมดแรงแล้วก็ทรุดตัวลงนั่งอีกครั้งหนึ่ง ทันใดนั้นนางก็ลุกขึ้น แล้วก็รีบวิ่งออกไปทันทีโดยที่ไม่ทันได้ใส่ถุงเท้ารองเท้า เถาฮวารีบวิ่งออกไปนะคะ ตามไปด้วยแต่ก็ช้ากว่าไปซัวมากนักนะคะ เถาฮวานั้นพลาดกับไปซัวแล้วไม่รู้ว่าไปทางทิศไหนค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วไปซัวของพวกเราวิ่งตรงไปที่โถงบรรพบุรุษนะคะ พอไปถึงก็เปิดประตูผวเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนางก็เห็นท่านพ่ออยู่ในนั้นนายพลใหญ่ไปชินนะคะ อยู่ในห้องนี้คนเดียวตอนนี้ ท่ามกลางแสงเทียนที่สว่างไสวไปสัวนั้นรีบวิ่งเข้าไปแล้วก็คุกเข่าลงทันที ท่านพ่อ ท่านลุงชงจะไม่ ก่อนที่ไปสัวจะพูดจบ ท่านพ่อก็พูดแทรกมาก่อนเลยว่า เขามีทหาร10,000 นายซ่อนตัวอยู่ที่เมืองเหวยเฉิง หลักฐานแน่นหนาไม่มีทางที่จะแก้คดีนี้ได้ นายพลไปชินนั้นนะคะถอนหายใจค่ะ สัวเอ๋อพ่อได้พยายามอย่างที่สุดแล้ว ลูกต้องรู้ว่าการเลี้ยงทหารส่วนตัวถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงไปสัวได้ยินก็ทรุดตัวลงพื้นด้วยความเสียใจทำอย่างไรดีนางจะทำอย่างไรดีไปสัวเอ่ยขึ้นว่าแม้ว่าท่านลุงชงจะมีความผิดแต่อาเจ้าไม่รู้เรื่องอะไรเลยท่านพ่อท่านพ่อได้โปรดช่วยอาเจ้าด้วยนายพลป่ายตะโกนเรียกทหารข้างนอกทันทีค่ะแล้วก็ประกาศให้เฝ้าคุณหนูรองเอาไว้ให้ดีห้ามให้นางนั้นออกจากโถงบรรพบุรุษเป็นเวลา3 วันอย่าให้นางออกไปจากที่นี่ได้เด็ดขาดไปสัวตกใจตะโกนท่านพ่อท่านแต่ไม่ทันแล้วนะคะท่านนายพลใหญ่ป่ายนั้นเดินออกไปแล้วก็ปิดประตูโถงบรรพบุรุษดังปังตอนนี้ไปสัวของพวกเราอยู่คนเดียวเหมือนสัตว์ที่โดนกักขังเอาไว้ลมนะคะกระโชกแรงค่ะเปลวเทียนก็แกว่งไปแกว่งมาไปสัวหันหน้าไปทางทิศทางลมและแล้วก็เห็นว่าเป็นเจ้าลาอูเต๋อที่มันก็ยื่นเท้าของมันนะคะผลักหน้าต่างให้เปิดออกค่ะไปสัวนั้นตาเป็นประกายแบบมีความหวังเจ้าลานี่ไปมาได้อย่างอิสระในบ้านข้าเลยนะเจ้าฉลาดมากมาหาข้าที่นี่ได้โดยไม่มีใครจับได้ไปสัวมองเจ้าลาอย่างเงียบๆคิดในใจว่าตอนนี้ชงเจ้าติดอยู่ระหว่างความเป็นความตายข้าจะทำอย่างไรดีไปสัวนะคะก็จ้องไปที่หน้าของเจ้าลาค่ะที่อยู่ที่หน้าต่างเฮ้ยไปสัวตกใจนะคะเพราะว่ามีเสียงเล็กๆดังขึ้นค่ะอ๋อมาจากเจ้าลานั่นเองเอามันพูดได้นี่เจ้าอย่ามองข้านานขนาดนี้ข้าพูดเองแหละเจ้าลาอูเต๋อก็พงกศีรษะลงน้อยๆไปสัวค่ะมองไปที่เจ้าลาอย่างสงสัยเจ้าลาก็รีบเอ่ยว่าเนี่ยข้าเห็นว่าเจ้านั้นเป็นคนดีนะที่ช่วยข้าตอนอยู่ที่มู่เสี่ยวซานก็คือภูเขามู่เสี่ยวนะคะถึงแม้ว่าเจ้านั้นจะลอบรังแกข้าบ้างข้าก็อภัยให้แล้วกันไปสัวได้ยินก็เม้มปากค่ะจากนั้นก็เอ่ยถามว่าเจ้านี่นะที่คิดจะช่วยข้าจากพฤติกรรมที่ผ่านมาของเจ้าเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะเป็นแบบที่เจ้าพูดนะ <laughs> แล้วทำไมเจ้าพาข้ากลับมาที่บ้านล่ะแล้วท่านเจ้าตำหนักห้าวเย่เขาล่ะเขาไม่ได้ต้องการที่จะจับเจ้าหรือว่าไม่ได้ต้องการที่จะฆ่าข้าหรือใบหูของเจ้าลาอูเต๋อก็สั่นนะคะแล้วมันก็ฮัมเพลงออกมาเบาๆก่อนจะพูดว่าเขาต้องการฆ่าเจ้าจริงๆนั่นแหละถ้าไม่ใช่เพราะความกล้าหาญและความจงรักภักดีของข้าที่มีต่อเจ้านะชีวิตน้อยๆของเจ้าแล้วก็ไอ้คนงี่เง่าคนนั้นคงไม่รอดแล้วไปสัวได้ยินก็ยิ่งขมวดคิ้วเข้าไปใหญ่นะคะเพราะว่านางก็ไม่เชื่อค่ะ <laughs> เจ้าลานี่ตัวแสบนะคะไปสัวนั้นเอ่ยขึ้นว่าใช่สิเจ้าเป็นสัตว์ประหลาดเจ้าต้องสามารถช่วยชงเจ้าได้ใช่ไหม เจ้าลาอูเต๋อส่ายหัวไม่อะข้าไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ปีศาจดอกไม้นั้นสร้างปัญหาใหญ่ในโลกมนุษย์และตอนนี้ในเมืองหลวงก็ถูกล้อมรอบไปด้วยปรมาจารย์แห่งเผ่าเซียนเพื่อป้องกันไม่ให้กลุ่มสัตว์ประหลาดนั้นสร้างความเสียหายและตอนนี้ข้าก็ได้รับบาดเจ็บในเวลานี้หากต้องไปช่วยนักโทษในเรือนจำอีกแล้วก็ข้านั้นต้องถูกพวกเซียนจับแล้วก็ถูกฆ่าโดยเซียนเหล่านั้นก่อนที่จะหนีออกนอกเมืองหลวงได้ดวงตาของป๋ายซัวแสดงความผิดหวังออกมาค่ะเจ้าลาอูเต๋อเอ่ยขึ้นว่าถึงแม้นะว่าข้านั้นจะช่วยเขาออกมาไม่ได้แต่ข้าช่วยให้เจ้าได้พบเขาเป็นครั้งสุดท้ายได้ก่อนที่ไอ้คนโง่นั้นจะตายไงล่ะป๋ายซัวตื่นเต้นถามว่าจริงหรือเจ้าได้รับบาดเจ็บไม่ใช่เหรอเจ้าจะเข้าไปในคุกได้อย่างไรเจ้าลาอูเต๋อค่ะส่งเสียงปื้อปื้อนะคะเบาๆแล้วก็สะบัดหางลาค่ะพอมันสะบัดหางลานะคะก็ปรากฏแสงสว่างวาบสีเขียวแล้วหายไปต่อหน้าต่อตาไปซัวทันทีไปซัวมองไปรอบๆไม่เห็นเจ้าลาแล้วนะคะแต่ก็ได้ยินเสียงกีบเท้าของลาเดินกระทบพื้นแกกแกกแกกค่ะแสงสว่างวาบขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งไอ้เจ้าลาอูเตอก็ปรากฏตัวขึ้นมาค่ะก็คือแล้วมันก็พูดว่าข้านั้นซ่อนตัวได้นะเจ้านั้นก็เพียงแค่นั่งอยู่บนหลังของข้าข้าก็จะพาเจ้าน่ะไปได้ทุกหนทุกแห่งเลยเข้าไปในคุกก็ได้แต่ว่าเข้าไปได้แค่แบบเหมือนกับ1 ใน 4ของชั่วยามเท่านั้นนะก็คือครึ่งการทูบนะคะเพื่อนๆไปซัวก็มองไปที่ลาอูเตออย่างเงียบๆและในที่สุดก็เรียกชื่อมันออกมาเจ้าคือหลงเอ๋อใช่ไหมก็คือถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะจะได้ยินฟานเย่เคยพูดนะคะตอนที่ไปซัวของพวกเราสลบแต่นางเริ่มรู้สติแล้วนะคะนางได้ยินว่าเลือดของนางนั้นสามารถจะปลุกหลงอี้และหลงเอ๋อได้ค่ะตอนนี้ไปซัวเดาว่าไอ้เจ้าลาอูเต๋อตัวเนี้ยก็คือหลงเอ๋อนะคะต่อค่ะเจ้าลาอูเต๋อก็ยิ้มกว้างเลยนะคะเผยให้เห็นฟันขาวเป็นแถวเลยแล้วก็เอ่ยว่าอะเจ้ารู้ได้อย่างไรแล้วว่าหลงเอ๋อคือข้าชื่อเต็มๆของข้าคือหลงเอ๋อลู่ไปซัวนะคะก็มองยังเรียกเจ้าลาอยู่แล้วกันมองเจ้าลาอูเต๋อแล้วถอนใจว่าเนี่ยเจ้าสัตว์ประหลาดเจ้าคิดว่ามนุษย์ไม่มีสมองหรือไงไปซัวนะคะมองเจ้าลาอย่างระแวงขึ้นไปอีกเจ้าเห็นข้าเนี่ยใช้เลือดปลุกไอ้หมูบินตัวนั้นได้ใช่ไหมล่ะดวงตาของหลงเอ๋อหรือว่าเจ้าลานั้นก็เริ่มสั่นนะคะสั่นๆใช่ก็ตอบมาค่ะแต่เจ้าไม่ต้องกลัวนะข้านั้นขอเลือดเจ้าไม่เยอะหรอกนี่แค่ขวดนี้จากนั้นไอ้เจ้าลาเนี่ยค่ะมันก็แตะไปที่พื้นนะคะแล้วก็มีขวดรายคามใบเล็กๆค่ะปรากฏขึ้นมาอยู่บนพื้นตั้งอยู่บนพื้นนะคะแล้วมันก็พูดว่าเนี่ยตราบใดที่เจ้านะสัญญาว่าจะให้เลือดกับข้าข้าจะช่วยให้เจ้าได้พบกับไอ้คนงี่เง่าคนนั้น ไปซัวค่ะตอบทันทีเลยว่าตกลงนะคะ <laughs> คือไม่คิดอะไรแล้วพร้อมกับยกขวดใบนั้นขึ้นมาค่ะ ดวงตาของเจ้าลานะคะ โอ้โห เป็นประกายฉายแววเจ้าเล่ห์เลย แต่แล้วไปซัวก็พูดขึ้นมาว่าข้าสงสัยว่าทำไมเจ้าตำหนักห้าวเย่นั้น ถึงจำเจ้าไม่ได้ล่ะ ในเมื่อเขานั้นกำลังตามหาเจ้าอยู่ นอกจากนี้เจ้าเป็นลาอย่างเห็นได้ชัดทำไมเขาถึงเรียกเจ้าว่าหลงเอ๋อ ลาหลงเอ๋องั้นหรือเจ้าบอกข้ามาเดี๋ยวนี้นะ เจ้าลากระพริบตาค่ะ แล้วเท้าก็ขยับไปมานะคะ จากนั้นก็พูดขึ้นมาว่า นี่เจ้านี่มันนะรุ่งสางใกล้เข้ามาแล้วนะ เจ้าแน่ใจแล้วหรือว่าจะเสียเวลากับสิ่งนี้ก็คือจะมาถามเอาคำตอบจากข้าเนี่ยนะ มันเสียเวลานะ ไปซัวก็ผงะแล้วก็ได้สติขึ้นมา แล้วก็ไม่ต้องการที่จะเสียเวลาอีกจริงๆนะคะ นางก็เลยรีบกระโดดขึ้นหลังของเจ้าลาหลงเอ๋อเนี่ยทันที จะเรียกว่าอะไรดีคะ เจ้าลาก็มีหลายชื่อนะเพื่อนๆอ่ะเอาเป็นว่านะคะนางเอกของพวกเรากระโดดขึ้นหลังของเจ้าลาแล้วก็บอกว่าไปที่เรือนจำเร็วเข้า เรือนจำนี้แบบว่าขังไว้บนเรือนจำลอยฟ้าเลยนะเพื่อนๆ ทีนี้เมื่อเจ้าลานะคะ มันสะบัดหางหนึ่งครั้งก็สว่างวาบขึ้นมาค่ะคนหนึ่งคนกับลาหนึ่งตัวก็หายแวบไปจากโถงบรรพบุรุษทันทีนะคะ จากนั้นนะคะเสียงอีดอาร์ตของหน้าต่างเนี่ยก็ถูกแบบว่าผลักให้ปิดลงนะคะเพื่อนๆ นี่ก็เป็นเรื่องราวของไฮไลท์ที่ 15 ค่ะ เรามาสรุปกันนิดหนึ่งนะคะ ว่าตอนนี้ไปซัวกับทางฉงเจ้านั้นถูกส่งกลับมาโดยเจ้าลานะคะ เจ้าลาอูเต๋อ ซึ่งณตอนนี้ความลับของเจ้าลาอูเต๋อเปิดเผยแล้วว่าเจ้าลาเนี่ยจริงๆไม่ใช่เจ้าลาแต่ว่าเป็นมังกรนะคะ แล้วก็ชื่อเต็มของมังกรก็คือหลงเอ๋อลู่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเดี๋ยวหวานใช้คำไหนเรียกนะคะ ของเจ้าสัตว์ตัวนี้ก็ขอให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยนะคะ เจ้าลาอูเต๋อก็คือมังกรหลงเอ๋อลู่นะคะ เพื่อนๆส่วนทางด้านของหมูบินได้หมูมีปีกนั่นจริงๆแล้วนะคะ ก็คือมังกรเช่นเดียวกัน ซึ่งอันนั้นคือจื่อหานนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของไฮไลท์ที่ 15 เดี๋ยวตามหวานไปในไฮไลท์ที่ 16 ค่ะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ